วันนี้อากาศร้อนครับ โอ้ โอ้ แหม โอ้ลุง ต่อตัวดีแล้วครับ ว้ายเสียวจัง ขี่ลำบากครับผม ไม่มีทางแทบที่จะหลบเลย ก็ฟังเสียงรถไปก่อนแล้วกันครับ นินจาครับ โอ้เป็นไงครับเสียง โอ้โห ใจหายแวบเลยครับ โอ้ฟันเต็มหน้าผมเลยพี่ ก็วันนี้มารับงานที่ แจ้งวัฒนะครับเดี๋ยวจะไปสะพานสูงครับ ลาดพร้าว ทางนู้นออกได้ ออกทางนู้นก็ได้วะ คงเป็นทางลัดนะครับ โอ้ลมแรงครับวันนี้ ชิวแล้ว ผมรู้สึกว่าพี่เร่งบ่อยมาก สงสัยพี่จะเซียนคันเร่งครับ พี่ครับเห็นใจผมด้วยครับ ฟังเสียงรถ แก้รถติดไปก่อนนะครับ โอ้โห ขึ้นสมองหมดเลยครับ วันนี้วันศุกร์อ้าวรถชนกันซะนะครับ คู่กรณีไปไหนแล้วครับ อ๋อก็หลุดตรงนี้มาก็เริ่มจะโล่งแล้วครับ